สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เป็นวันหยุดใช่ไหม เป็นวันเสาร์น้ำก็ไม่รู้จะไปไหนดี อยากกินขนม แต่ว่าไม่รู้จะไปซื้อขนมที่ไหนนะคะ ก็เลยนั่งเช็คกับ LINE MAN ค่ะ โอ้ยดูสิ นั่งเช็คกับ LINE MAN แล้วก็เจอ Another ค่ะ Another ร้านนี้นะคะอยู่วัดไร่ขิงค่ะ อยู่ใกล้ๆวัดไร่ขิงนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านน้ำเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ เอิ่มการสั่ง LINE MAN เนี่ยเราสามารถใช้คนละครึ่งได้แล้วนะคะ เมื่อเราใช้คนละครึ่งได้เนี่ย อย่างเค้ก หนึ่งชิ้นเจ็ดสิบกว่าบาทนิดๆ ก็เหลือชิ้นละแค่สามสิบห้าเอง ถ้าเป็นเงินสดที่เราต้องจ่ายนะ เพราะฉะนั้นน้ำคิดว่า โอ้ my god มันถูกมากเลย ก็เลยสั่งมาสามชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเขากันค่ะว่าข้างในเป็น จะได้ ตอนนี้นะคะก็เปิดพัสดุ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องบรรจุภัณฑ์เขานะคะ ดีมากเลยค่ะ สามารถเปิดได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เปิดได้แบบทั้งหมดเลยนะ โชว์งานเค้กได้สวยมาก อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ อันนี้เป็น อะไรสักอย่างที่เป็นชีสชีสเหมือนกันนะคะ ชื่อเรียกยากๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูในเมนูเอาละกันนะคะ เขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลต fudge ช็อกโกแลต fudge fudge อะไรเนี่ยล่ะค่ะ น่ากินมากเลย ถ้าให้น้ำวิ่งไปหาเนี่ย มันคงจะลำบากมากเลยนะคะ ไปแถวไร่ขิงนะคะ แล้วก็ต้องขับรถกลับมาอีกนะคะ อันนี้เราเรียก LINE MAN นะคะ ห้านาทีสิบนาทีได้ค่ะ ซึ่งแป๊บเดียวเราก็ได้หม่ำที่บ้านเย็นสบาย แล้วเราก็สามารถนั่งทำงานไปได้ แล้วอาหารมาปุ๊บเราก็ได้ทานได้เลยนะคะ ดีดีค่ะ จ่ายค่า LINE MAN แค่สิบเก้าบาท แล้วก็ยังใช้คนละครึ่งได้อีกถูกมากเลยนะคะ แนะนำค่ะ happy มากก็เลยต้องลงคลิปนิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวน้ำจะชิมให้ดูเลยว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ ของร้านนี้นะคะ ขอ test รสชาตินิดนึงค่ะ สำหรับพวกเครื่องดื่มอะน้ำจะไม่ซื้ออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าที่บ้านน้ำอะเครื่องดื่มเพียบค่ะ จากการที่น้ำเปิดร้านขายกาแฟก็เลยทำให้มีเครื่องทำกาแฟอยู่ที่บ้านนะคะ เราก็จะสามารถชงอะไรกินได้ เองโดยไม่ต้องเสียตังค์อีกต่อไปค่ะ แต่เรายังไม่ได้เปิดร้านเค้กนะคะ ถ้าเปิดร้านเค้กต้องอ้วนแน่ๆเลยค่ะ อ่าเรามาชิมช็อกโกแลตก่อนนะคะ หืม อร่อยมาก ขม ขม หอม หวาน ไม่มาก นุ่ม อร่อย ลื่น ข้างล่างกรุบๆ นิดๆนะคะ มีความขมของช็อกโกแลตแท้มากมากเลยอะ สามสิบห้าบาทค่ะทุกคน คือจ่ายเงินสดแค่ สามสิบห้าบาท เรามาชิมอันนี้ต่อนะคะ จะมีความเป็นชีสเยอะมากนะคะ อยู่ด้านล่าง นะ อยู่ในตัวเขานะคะ ด้าน ด้านบนเหมือน top ด้วยช็อกโกแลต อืม ตัวนี้ก็อร่อยพรีเมียมมากค่ะ เหมือนงานเกรดขึ้นโรงแรม เหมือนงานโรงแรมเลยค่ะ โรงแรมห้าดาวกันเลยนะคะ ที่เราแบบไปทานบุฟเฟ่กันอะไรอย่างเงี้ย บุฟเฟ่ไม่ได้ด้วยอ่ะ <laughs> คือต้องเป็นเค้กแบบ เค้กแบบในโรงแรมที่แบบที่ต้องสั่งอ่ะ อืม แบบสวยๆหรูๆแบบพรีเมียมมากตัวเนี้ยแนะนำนะคะ สุดยอดมาก ไม่รู้จะพูดยังไงว่าสุดยอดมากนะคะ ต้องกินเลยนะคะ มาชิมอันนี้กัน อืม ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ แต่ว่าชอบอันนี้มากกว่า เมมดิฉันก็เริ่มเริ่มเต็มแล้วนะคะ ก็ขอฝากร้าน Another ไว้แค่นี้นะคะ ไม่รู้จักกันแต่งานเขาอร่อยจริงๆค่ะ ก็เลยอยากจะนำเสนอนะคะ วันนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเค้กวัดไร่ขิงไว้ด้วยค่ะ เค้ก Another ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย see you นะคะ